เคาะห้องหมอทำลูก คุณหมอคะ ได้ยินว่าตรวจยีนพ่อแม่ก่อนท้อง ลดความเสี่ยงส่งต่อโรคให้ลูกได้จริงไหมคะ
จริงค่ะ การตรวจยีนก่อนที่จะท้องนะคะ ก็คือการตรวจเพื่อที่จะทราบว่าพ่อแม่เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นพาหะส่งต่อยีนที่ผิดปกติเนี่ยไปให้ลูกหรือเปล่า ก็เลยทำให้เราทราบล่วงหน้าว่าลูกเราเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความผิดปกติหรือเป็นโรคเนี่ยมากน้อยแค่ไหน โรคที่ตรวจกันบ่อยๆนะคะ เช่นในโรคของทาลัสซีเมียนะคะ กล้ามเนื้ออ่อนแรง โรคหัวใจหรือว่ามะเร็งบางชนิด ซึ่งการตรวจเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากนะคะ ก็จะตรวจจากทางเลือดหรือว่าทางน้ำลายนะคะ ซึ่งปัจจุบันเราสามารถตรวจได้ถึงเกิน หกร้อย ยีน ซึ่งถ้าเป็นโรคก็คือมากกว่า สามร้อย โรคนะคะ ผลที่ได้เนี่ยก็จะค่อนข้างแม่นยำ การตรวจอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยคลายความกังวล หรือถ้ากรณีที่เรามีความผิดปกติที่ลูกเราจะมีความเสี่ยงสูงในการจะเป็นโรคนะคะ เราก็สามารถที่จะทำ ไอ วี เอฟ แล้วก็ตรวจคัดกรองตัวอ่อนถึงระดับยีนได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากหยุดโรคไว้ที่รุ่นเรา มีเบบีที่สตรองต้องวางแผนนะคะ